สวัสดีครับผู้บ่าวเจแปนครับ วันนี้ผู้บ่าวเจแปนอยากกินก๋วยเตี๋ยวครับพี่น้องเอ้ย ก็เลยเฮ็ดน้ำก๋วยเตี๋ยวครับ นี่คือการเฮ็ด ไอ้บ่าวไอ้บ่าวกับขั่วก่อนครับ ขั่ว กระเทียมเจียวครับขั่วเครื่องเทศ ขั่วไม้หอมขั่วดอกจัน ขั่วมันหอม ตามด้วยรากผักชีครับอืม นี่ครับ ขั่วให้มันหอมเลยครับเห็นบ่เนี่ย ต้องขั่วให้มันหอมนะครับมันถึงจะ ขั่วมันหอมกันครับ เบิ่งเอาพี่น้อง กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือครับ สูตร สูตรบ่าวอุดรครับบ่าวเจแปนล่ะ เพราะว่าบ่าวเจแปนเป็นคนอุดร ตามด้วยเล้งครับ นี่เล้ง เล้งก็ต้องคั่วด้วยครับ คั่วเล้งกับคั่วกันครับ อืม คั่วมันยังบ่คาวครับ อืม อืม ลำบากแน่หน่อย โอ้ยผู้ไทยคลิปใหม่ครับไทยเอาเอง นี่ครับ หัวหอมครับ จังบ่คาวครับ ตุ๋นเล้งไปเปื่อยครับผม เล้งก็กินได้ครับ นี่ เล้ง บ่าวเจแปนซื้อมาสามร้อยห้าสิบเยนครับ สามร้อยห้าสิบเยนเยนร้อยเยนก็ ยี่สิบแปด สตางค์ยี่สิบแปดบาทบ้านเฮา สองร้อยเยนก็เท่าไหร่ สองร้อยเยน สามสองร้อยเยน ยี่สิบแปดสี่สิบสี่สิบหก สี่สิบหกบวก บวกยี่สิบแปด ก็ประมาณนี้ครับในหลายอยู่ เติมน้ำครับบัดนี้ น้ำญี่ปุ่นก็กินได้เด้ครับ น้ำลงครับ ตุน เปื่อยๆครับผม เอาอีกครับ ตุ๋นไปเปื่อยพี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวหน่อยครับ เดี๋ยวอั่น บ่าวเจแปนได้อันนี้มา ไปซื้ออั่นร้านร้านไทยเขาขาย แพงครับ รส รสดีรสชั่ว ตามด้วยรสดีครับ แซ่บๆเหมือนกันครับ เดี๋ยวไอ้ไอ้ค่อยพ้อกันตอนกินครับ ตอนนี้ผู้บ่าวเจแปนก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม ให้กำลังใจผู้ของผู้บ่าวเจแปนเด้อ มันเป็นช่องน้อยๆแต่ผู้บ่าวเจแปนก็มีความสุขครับที่ได้เฮ็ด ถึงบ่มีคนเบิ่งแต่ผู้บ่าวเจแปนก็ สิเฮ็ดไปจน เฮ็ดไปเรื่อยๆล่ะครับ เพราะว่าความสุข ของผู้บ่าวเจแปนก็คือการเฮ็ดคลิป ความสุขคือการเฮ็ดคลิปแล้วก็กิน บ่มีหยังหรอกครับบ่ได้หวังผลอิหยัง แค่นี้แหละครับ ขอบคุณหลายๆครับ ที่ติดตาม ให้ให้กำลังใจของผู้บ่าวเจแปนเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายครับ สวัสดีครับ